ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โอ้โห เห็นแล้วก็อึ้งกันเลยท่านผู้ชม นะ อึ้งมาก เสาแทบไม่มีปูนเกาะเลยเนี่ย โอ้โห หลุดมาเป็นท่อนอย่างนี้เลยอะนะ เนี่ยประชาชนเขาบอกนี่มันปูนพลาสเตอร์หรืออะไรเนี่ย นะทำไมมันเป็นแบบอย่างนี้อ่ะ ทำไมปูนไม่เกาะเหล็กเลยอ่ะ ฮะ โอ้โห นะครับเนี่ยดูสิฮะ เสาท่อนเบลอ นะ แล้วดูเหล็กเนี่ยเหล็กก็ชี้โดชี้เด เออหลุดง่ายมาก เนี่ย นะ โอ้โหไม่แปลกใจเลยที่มันถล่ม นะครับ เออ นะถ้า แล้วมันไปสร้างตึกสร้างอะไรที่ไหนอีกวะเนี่ยฮะไปรับงานที่ไหนอีกวะเนี่ย โอ้โห นะ น่าสงสารจริงๆนะ เออ นะครับน่าสงสารคนงานที่ต้องมารับเวรรับกรรมจริงๆนะ จริงๆมันน่าจะไปถล่มตอนที่มันสร้างเสร็จเนาะ เออ นะครับไอ้พวกเจ้านายใหญ่นายโตมันจะได้อยู่ในนั้นไง นะ เออมันจะได้รับกรรมไปอันนี้โอ้โห ดูเสาสิฮะ เออนึกว่าขนมเปียกปูนเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าเป็นตึกเต้าหู้ นะดูปูนจีนนี่ ไม่รู้ปูนจีนปูนไทยนะไม่รู้เหล็กไทยเหล็กจีนด้วยนะ เออ นะครับแต่เขาบอกอะไรนะเป็นโรงงานผลิตเหล็กของจีนใช่ไหม เออที่เอามาทำเนี่ย โอ้โหแต่พอสร้างในประเทศตัวเองนี่แข็งแรงแข็งแรงนะ แต่ทำไมพอสร้างในประเทศไทยนี่แบบ เป็นตึกเต้าหู้ก็ไม่รู้ นะครับ เออ เต้าหู้จริงๆเต้าหู้จริงๆเต้าหู้สมชื่อจริงๆนะเละเป็นเต้าหู้เลย แค่แค่ก็ไปกระเทาะกระแทะหน่อยเดียวก็หลุดออกแล้ว นะครับ ดูสิฮะ โอ้โห มันหักเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เออ <laughs> โอ้ยนะครับหักยิ่งกว่าขนมขนมชั้นนี่เห็นไหมขนมชั้นยังว่าแข็งแรงกว่านะเนี่ย นะ เออ นะ อันนี้เป็นขนมเปียกปูนนะเนี่ยดูซ่าแล้ว เออขนมขนมชั้นยังเหนียวเหนียวใช่ไหมขนมเปียกปูนนี่ลุ่ยอ่ะ เออ นะครับลุ่ยเหมือนเต้าหู้อ่ะ นะฮะโอ้โห ก็ไม่รู้จะว่าไงนะ เออเห็นสภาพแล้วแบบโอ้โห เกินเกินเยียวยา นะครับปูนก็จีนเหล็กก็จีนโอ้ย เออ นะไม่พังก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว นะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ